โอ้โหเพื่อนเราวิ่งไวมากทุกคนวิ่งไวกับเราอีกนะคะโอ้ my god ยังไงยังไงใครชนะสุดแค่ถนนสุดแค่ถนนใคร
Give me fuel, it's a tool that I use to go ahead and run my fucking mouth, yeah. I take shots, I take loss, I make shots, I make.
สวัสดีทุกท่านเลยนะวันนี้เราเนี่ยจะมาทำ challenge กันนะวันนี้ challenge ของเราก็คือห้ามเดินนะคะห้ามเดินเด็ดขาดต้องวิ่งเท่านั้นไม่ว่าเราจะทำอะไรเราก็ต้องอยู่ในท่าทางการวิ่งเท่านั้นอะมาดูกันนะว่าถ้าเดินจะเป็นยังไงอะถ้าเกิดตอนเราเดินเนี่ยมันจะเป็นประมาณนี้นะอันนี้คือเราเดินใช่ไหมเดินปกตินะเดินช้าๆอะไรแบบนี้อะถ้าเกิดวิ่งวิ่งเป็นแบบนี้นะคะนี่วิ่งจนแบบว่าน้ำสะเทือนทีเดียวนะคะเราต้องอยู่ในท่าทางนี้ตลอดเวลาเราห้ามเดินแบบนี้เด็ดขาดนะ วันนี้เราจะมาใช้ชีวิตในเมือง Brookhaven โดยการห้ามเดินต้องวิ่งเท่านั้นตอนนี้เราเริ่ม challenge กันเลยตอนนี้นะเราก็เริ่ม challenge กันแล้วนะอันดับแรกนะเราขอเข้าไปป่วนบ้านเพื่อนก่อนดีกว่านะมาที่บ้านหลังนี้แล้วกันนะ เราก็ต้องทำการวิ่งเลยนะนี่ห้ามเดินนะห้ามเดินนะตอนนี้นะลองส่องดูซิว่ามีเพื่อนอยู่ในบ้านหรือเปล่าเพื่อนไม่อยู่นะกดกิ่งสักทีหนึ่งอยู่ไหมนะจะมาป่วนสักหน่อยก็ไม่อยู่เหมือนเดิมนะอะเราก็วิ่งนะวิ่งเนี่ยวิ่งเราต้องห้ามเดินนะคะไปหาเพื่อนบ้านหลังอื่นก็ได้นะไปมาที่บ้านหลังนี้นะคะไปจ้ะวิ่งจ้ะเริ่มสตาร์ทแล้วเริ่มสตาร์ทไปจ้ามีคนอยู่ไหมจ้านี่ไงเพื่อนเราอยู่ในนี้เดี๋ยวเราขอเพื่อนเราเข้าบ้านก่อนดีกว่าเราจะมาป่วนเพื่อนนะตอนนี้นะเพื่อนก็ทำการทักทายเราด้วยนะนี่เป็นไงสวัสดีแล้วพี่นิวก็บอกว่านี่เธอได้โปรดเธอเปิดประตูให้ฉันเข้าไปหน่อยได้ไหมแล้วเพื่อนก็ถามกลับมาว่าทำไมอ่ะทำไมฉันต้องเปิดประตูให้เธอด้วยโอ้โหพูดแบบนี้เราก็เจ็บเลยเด้จะตอบว่าไงดีอ่ะแล้วเราก็บอกไปว่าเราอ่ะขอเข้าไปในบ้านเธอได้ป่ะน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 ะแล้วเพื่อนก็ถามกลับอีกว่าทำไม <laughs> อะไรกันเนี่ยเดี๋ยวนะแล้วเพื่อนยังบอกว่าให้เราไปซะเพื่อนกลัวเราขโมยเงินนะคะโอ้โห แล้วพี่นิวก็บอกว่าไม่ไม่ไม่เราจะไม่ขโมยเงินเธอดูซิว่าเพื่อนจะเชื่อไหมเพื่อนบอกโอเคด้วยนะคะแสดงว่าเพื่อนจะให้เราเข้าไปแล้วใช่ไหมแล้วเพื่อนก็ถามเราอีกว่าแล้วเธอจะเข้ามาทำอะไรล่ะพี่นิวก็เลยพิมพ์กลับไปว่าเข้าไปวิ่งนะ <laughs> พี่นิวตอบกลับไปว่าเราจะเข้าไปวิ่งนะคะแล้วเพื่อนเราก็ถามกลับมาว่าอะไรคือวิ่ง <laughs> คือตอนนี้เพื่อนเราเหมือนสัมภาษณ์เรานานมากเลยอะนี่เธอฉันไม่เข้าบ้านเธอก็ได้นะถ้าเกิดเธอจะสัมภาษณ์เรานานขนาดนี้แล้วเพื่อนก็ถามกลับมาอีกว่าทำไมเธอต้องเข้ามาในบ้านฉันด้วยอะโอเค รู้เรื่องนะทุกคนพี่นิวว่าเราไปกันดีกว่านะคะเราต้องวิ่งนะก็บอกแล้วว่าเราเดินไม่ได้เราวิ่งได้อย่างเดียวงั้นเรานะคะไปบ้านหลังอื่นกันดีกว่านะอ่ะโอ้บ้านหลังนี้ก็มีคนอยู่นะไปจ้าเริ่มวิ่งจ้าวิ่งไปเลยจ้าอ่ะบ้านเปิดมาเอาบ้านล็อกด้วยนะคะบ้านเปิดบ้านเปิดเปิดแล้วเข้าไปด้วยจ้าอุ้ยเดี๋ยวโอ้ตอนนี้เราขึ้นมาบนรถเพื่อนเลยนะคะงั้นเราก็ลองวิ่งเข้าไปในบ้านเพื่อนดูนะเปิดหรือเปล่าอ่ะเปิดด้วยนะคะเพื่อนอยู่ไหนเพื่อนอยู่ไหนฉันเดินไม่ได้บอกเลยว่าตอนนี้เราเดินไม่ได้นะคะเราต้องวิ่งอย่างเดียวเพื่อนอยู่ไหนเนี่ยอ่ะเข้ามาในนี้อันนี้คือห้องน้ำนะคะและนี่คือเจ้าของบ้านนะคะสวัสดีจ้าเพื่อนฉันเดินไม่อ้าเรียบร้อยโอ้โห โดนแบนขนาดที่เรากำลังวิ่งเลยนะคะเนี่ยแล้วเราก็โดนแบนเป็นที่เรียบร้อยนะคะต่อไปนะเดี๋ยวจะไปชวนเพื่อนเรามาทำการวิ่งแข่งกันดีกว่านะคะโดยการชวนเพื่อนคนนี้นะคะซึ่งเพื่อนเราก็อ้าวเดี๋ยวนะไปไหนแล้วล่ะเมื่อกี้เห็นลงน้ำไปแล้วนะคะแล้วพี่นิวก็พิมพ์บอกเพื่อนไปว่านี่เธอมาวิ่งแข่งกันไหมอ่ะมาวิ่งแข่งกันเถอะนะเพราะว่าฉันเดินไม่ได้ฉันต้องวิ่งอย่างเดียวอ่ะดูนะคะว่าเพื่อนเราจะตอบกลับมาว่ายังไงนะคะนี่เธออย่าให้เราขยับตัวบ่อยเราต้องวิ่งตลอด เธอนี่มาวิ่งด้วยกันไหมเธอมาวิ่ง <laughs> เนี่ยเราเดินไม่ได้ไงเราเลยต้องวิ่งมาประชิดตัวเพื่อนเธอเนี่ยเธอนะ <laughs> ความที่เราเดินไม่ได้นะคะมันก็จะไม่มีจังหวะหยุดนะอ้าวแป๊บหนึ่งโอ้โหตอนนี้คือเพื่อนเราเปลี่ยนชุดอยู่นะไม่เป็นไรทุกคนเราก็ไปหาเพื่อนคนอื่นก็ได้นะที่เขาจะมาวิ่งแข่งกับเรานะมาที่ตรงนี้นะคะโอ้โหอะไรกันเนี่ยอะไรกันนี่ครับผมเดี๋ยวมันคืออะไรกันเนี่ยแล้วคนนี้นะคะพี่นิวก็ชวน คนที่ใส่ชุดสีเหลืองแล้วก็ใส่หน้ากากสองคนนี้นะคะไปวิ่งนะคะดูซิว่าเขาจะไปด้วยกันไหมเหมือนกับว่าเขาไม่สนใจเราเลยนะคะให้ตายเถอะไม่มีใครแบบว่ามาวิ่งแข่งกับเราเลยนะเนี่ยตอนนี้นะคะเราได้เพื่อนมาวิ่งแข่งกับเราแล้วนะคะเขาบอกว่าชัวร์นะคะไปสิมาเลยมา come on มาเร็วตั้งเลยตั้งเลยมาเร็ว come on ตอนนี้เพื่อนมาวิ่งเราต้องวิ่งไปทางหน้าตรงนู้นแล้วเพื่อน <laughs> เรานับ1 2 3นะเพื่อนมาทางนี้มาทางนี้เร็วเอาเพื่อนเดี๋ยว เราบอกให้นายมาวิ่งกับเราไม่ใช่นายเดี๋ยวนะแป๊บนึงนายเราบอกว่าให้นายมาวิ่งกับเราอ๋อเขาเข้าใจว่าเราเนี่ยจะขับรถแข่งกับเขานะคะอ๋อ งั้นเหรอได้ไม่เป็นไรขับรถขับรถนะคะเราก็เอารถออกมาเลยนะทุกคนนะ เนี่ยรถนะคะวิ่งขึ้นรถไปเราต้องวิ่งขึ้นรถนะคะตอนนี้นะคะเราเอารถออกมาแล้วนะคะแป๊บนึงเดี๋ยวขอตั้งก่อนตั้งหลักก่อนแสดงว่าพี่นิวนะพิมพ์ผิดนะคะพี่นิวต้องบอกว่าเล็กลันนะคะไปเร็วทุกคน มาเลยจ้ะเพื่อนเราบอกว่าเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอะไรล่ะหนึ่งแป๊บนึงเดี๋ยวขอเพิ่มความเร็วก่อนเพื่อนเรานับ2แล้วนับ2นับ3 go ไปสิ go มาเลย <laughs> ว้าวว้าวโอ้เป็นไงเป็นไงอยู่ไหนแล้วเพื่อนเราอยู่ไหนอะแป๊บนึงเพื่อนเราอยู่ไหนแล้วหยุดก่อนหยุดก่อนโอ้โห รถเข้าป่าหญ้าไปแล้วนะคะเดี๋ยวเราชนะนะคะนี่เพื่อนเราอยู่ไหนเนี่ยเดี๋ยวเพื่อนอยู่ไหนเนี่ย เพื่อนเราอยู่นี่เนี่ยเพื่อนอยู่นี่โอเค เราก็กระโดดออกมาก่อนนะฟึบแล้วก็ตั้งท่าวิ่งก่อนวิ่งไปหาเพื่อนนะคะแล้วเพื่อนก็บอกว่าฉันแพ้ไม่เป็นไรเพื่อนเรามาวิ่งแข่งกันไหมเราเปลี่ยนแล้วเรามาวิ่งแข่งกันเล็กลันมาแล้วเพื่อนเราก็บอกว่าโอเคได้เลยมา1นับแล้วนะนับแล้ว2นะนับแล้ว2นับ2แล้วนับ2แล้วนี่เราก็นับ3นะคะโก้โอ้เพื่อนเราไปแล้วเพื่อนเราไปแล้วเดี๋ยว <laughs> โอ้เพื่อนเราวิ่งไวด้วยเป็นไงล่ะเดี๋ยวนะสงสัยว่าเน็ตเพื่อนเราดีกว่าเรานะเนี่ยโอ้โหเพื่อนเราวิ่งไวมากทุกคนวิ่งไวกับเราอีกนะคะโอ้ my god ยังไงยังไงใครชนะสุดแค่ถนนสุดแค่ถนนใครใครใครว้าว <laughs> เพื่อนเราคือแบบว่าดีมากแล้วเราก็บอกเพื่อนไปว่านายชนะเราแหละเพราะนายวิ่งไวกว่านะแล้วเพื่อนเราก็ขำว่าฮ่าฮ่าฮ่าเย่ <laughs> ไม่รู้ว่าเพื่อนเราเนี่ยเต็มใจชนะหรือเปล่านะคะแล้วคราวนี้นะพี่นิวก็ชวนเพื่อนวิ่งรอบนึงนะมากันเลยนะมานับหนึ่งก่อน1 2 3 go ไปเลยยูฮูเพื่อนอยู่ไหนอะเพื่อนอยู่ไหนเดี๋ยว <laughs> go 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 ดูเพื่อนเราวิ่งดิเพื่อนเราไหวไหมเนี่ยดูเพื่อนเราเพื่อนเรากระโดดแล้วนะเพื่อนเรากระโดดแล้วนะ <laughs> เพื่อนวิ่งตามเราไม่ทันนะคะเพื่อนเรากระโดดแล้วนะคะยังไงอ่ะวิ่งถึงไหนมาดูกันนะคะว่าจะวิ่งถึงไหนกันตอนนี้เพื่อนตามหลังเราอยู่นะคะตอนนี้ <laughs> เอามาดูกันนะคะว่าใครจะเป็นฝ่ายชนะถึงแค่ไหนถึงแค่ไหนถึงแค่เส้นข้างหน้าพอถึงแค่เส้นข้างหน้าพอวู้ฮู้โอเค <laughs> ขอบคุณเพื่อนมากๆเลยนะที่มาวิ่งกับเราแล้วเพื่อนก็บอกว่าฉันแพ้อีกแล้วต่อไปนะเดี๋ยวเราก็จะไปตามบ้านเพื่อนเหมือนเดิมนะคะเราจะไปป่วนเพื่อนโดยการแบบว่าวิ่งเล่นในบ้านเพื่อนกันงั้นก็มาที่บ้านหลังนี้ก็ได้นะคะโอ้บ้านมาอยู่ตรงอะไรเนี่ยอยู่ตรงต้นไม้ด้วยนะคะไปจ้าวิ่งมาที่บ้านเลยนะจ๊ะแล้วเราก็กดกิ่งนะคะนี่อ่ะมาดูกันนะว่าเพื่อนจะเปิดให้เราไหมนี่เพื่อนเดินลงบันไดมาแล้วนะคะนี่มาจ้ามาเลยจ้า <laughs> เพื่อนกำลังยืนอึ้งอยู่นะคะแล้วคราวนี้เพื่อนก็ถามเราว่าเธอมาที่นี่ทำไมอ่ะเราก็บอกเพื่อนว่าขอเข้าไปในบ้านได้ไหม อ่ะมาดูกันนะคะว่าเพื่อนเราจะให้เข้าไปในบ้านไหมนะคะยังไงจ๊ะยังไงนี่เธอให้เราเข้าไปเถอะเราจะไปวิ่งโชว์ให้เธอดูแล้วเธอก็จะรู้ว่าเราเดินไม่ได้เราต้องวิ่งอย่างเดียวเพราะว่าเรากำลังทำ challenge อยู่ตอนนี้เพื่อนเราก็ไม่ตอบอะไรนะคะเขาก็แบบนิ่งเงียบไปเลยนะทุกคนนะเขาไม่ตอบอะไรเลยแล้วเพื่อนเราก็บอกว่านี่เป็นบ้านของฉันฉันไม่สามารถให้เธอเข้ามาได้หรอกนะแล้วคราวนี้พี่นิวก็บอกว่าพี่นิวเนี่ยไม่ขโมยหรอกนะพี่นิวไม่ใช่ขโมยนะดูซิว่าเพื่อนเราจะฟังเราไหมอ่ะแล้วเพื่อนเราก็ไปยืนคุยโทรศัพท์นะคะไม่ได้สนใจเราเลยนะเอ๊ยยังไงเนี่ย หรือว่าเธอกำลังโทรแจ้งตำรวจอยู่ อุ้ยตกใจหมดเลยตำรวจมาจริงด้วย <laughs> นี่เธอแบบว่ากำลังโทรหาตำรวจแล้วว้าแบนเรียบร้อยนะคะแล้วโทรเรียกตำรวจมาด้วยนะคะโอ้โหขอบคุณจริงๆนะเอาละค่ะวันนี้นะพี่นิวก็ได้มาทำ challenge นะคะห้ามเดินนะคะต้องทำการวิ่งอย่างเดียวนะคะก็เป็นอย่างที่ทุกคนเห็นนะคะมันก็จะเป็นอะไรที่เหนื่อยหน่อยนะเพราะว่าเราต้องวิ่งตลอดเวลาวันนี้ก็สนุกมากๆเลยนะอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวตำรวจจะรับเราไปไหนเราไม่ทำอะไรผิดนะตำรวจเอาขอกระโดดลงก่อนนะตำรวจตกใจหมดเลยอ่ะอยู่ดีก็มารับเราอ่ะวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะจ๊ะพบกันใหม่ครั้งหน้ามาดูกันนะคะว่าจะเป็น challenge อะไรสนุกมากเลยทีเดียวกับการทำ challenge วันนี้ไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะจุ๊บจุ๊บต่อไปเราจะลองแบบว่าไปปล้นเพื่อนดูนะคะแล้วเราก็ทำการวิ่งหนีเพื่อนอ่ะส่งเงินมาเดี๋ยวนี้ส่งเงินมาส่งเงินมา แล้วเพื่อนเราก็ยกป้ายเลยมาก็ไม่รู้นะคะแล้วเพื่อนเราก็เปลี่ยนป้ายเป็นว่า Adopt me นะคะรับเลี้ยงฉันเถิดนะมาแล้วเราก็ขออุ้มนะคะมาเลยตอนนี้นะเธอยอมให้เราอุ้มแล้วนะไปจ้าเดี๋ยวจะพาวิ่งรอบเมืองเลยไปบอกเลยว่าวิ่งไม่มีพักเพราะว่าเราเดินไม่ได้ไปจ้านี่คุณหยุดวิ่งได้ไหมอะตอนนี้ฉันรู้สึกว่าฉันเวียนหัวหมดแล้วนะเนี่ยหยุดวิ่งก่อนหยุดวิ่งก่อน
Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out, yeah. Please tell me all the bad.